ทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตก็คือตอนนี้แหละแล้วความรู้สึกตอนนี้คือแบบโคตรตื่นเต้นเลย จ่ายมัดจำไปหลายที่แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะว่ากลัว
ถ้าทำชั้นตาเดียวจะประมาณนี้ ถ้าตาดำโตขึ้นอันเนี้ยต้องทำกล้ามเนื้อตาด้วยแต่
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่คลินิก XLC คลินิกนะครับเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตก็คือตอนนี้แหละนะผมจะมาทำตาอย่างที่คนรู้นะว่าผมมีปัญหาเรื่องเวลาเขามองมามันจะเหมือนว่าตาเราไม่เท่ากันเว้ยแต่จริงๆแล้วเรื่องของฟังก์ชันอ่ะไม่ได้เป็นคนตาเหล่นะเว้ยเฮ้ยโอ้โหชอบว่าตาเหล่จังล่ะเคยไปหาหมอแล้วฟังก์ชันการมองปกติของเราเนี่ยก็คือปกติเลยแต่แค่ความกว้างของหนังตามันจะไม่เท่ากันฝั่งนี้เห็นตาขาวฝั่งนี้ไม่เห็นตาขาวอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยพี่ตาเล่เหรอครับเวลาเราไลฟ์สดเวลาเรา stream อยู่เนาะ มันก็เลยทำให้เราสูญเสียความมั่นใจวันนี้ก็เลยแบบเอาวะสักทีมาแก้ปัญหานะสิ่งที่เราไม่มั่นใจนะที่นี่ process นะจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยไปดูกันครับเจอกันนี่ก็ถามเราว่าแพ้ยาหรือเปล่านะก็คือไม่แพ้ยามีแต่แพ้คนสวยได้ไหม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
<laughs> นี่บอกเลยว่าเซลล์ที่นี่สวยกันเกือบทุกคนเลยนะครับสุดยอดมากทุกคน
กดไหล
Soon after.
ยัง
เดี๋ยวรอคุณหมอสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวให้ทานยาด้านนี้ก่อนได้เลยนะคะ
โอเคครับ อ๋อกินยาเหรอนี่มันยาอะไรครับผม
จะมียาฆ่าเชื้อแก้อักเสบนะคะ แล้วก็พาราเป็นไทลินอลนะคะ2 เม็ดลดปวดทานได้เลยค่ะ
กินเลยเหรอ อ๋ออันนี้เราฉีดยาชาใช่ไหม
ฉีดยาชาก่อนด้วยค่ะใช่ค่ะ
หรือยาเบอร์ยาชาเนาะ ยาชาอย่างเดียวไม่ยาเบอร์
ยาชาอย่างเดียว
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรารอคุณหมอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้องนะครับถ่ายรูป before ก่อนนะฮะเขาก็จะถ่ายรูป before เราเก็บไว้ถ้าเกิดมองมาอย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนว่าตาผมเหล่แต่จริงๆแล้วตาผมอะไม่เหล่นะมันไม่เท่ากันเว้ยเราจะไปเปิดหัวตาสองข้างตรงนี้ให้มันเท่ากันประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการทำสองชั้นแบบเล็กๆนิดนึงนะครับก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะฮะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูป before กันก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้เรามาอยู่กับคุณหมอเต้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะปรึกษาปัญหาแล้วก็เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยผมไม่อยากให้มันแบบเปลี่ยนลุคมากเนาะผมมีนี่นะมีรูปตาให้หมอดูได้ไหม
ได้ให้ดูได้ครับ
ได้เหรอเขียนยิ้มมือถือหน่อยสิ นี่แหละดาราจีนคนหนึ่งโอ้ดังหวังอี้ป๋อนี่
โอ้หวังอี้ป๋อ
เอาแบบตาแบบนี้เลย
โอเคคืออันนี้เขาเป็นชั้นเหมือนหลบในนะครับ
ใช่ครับผม ทำ
โอเค
โอเคนึกออกเนาะ
ได้ เดี๋ยวผมดูให้ครับหลับตานะครับ ครับ อย่างนี้
นี่แหละครับที่ต้องการนะเหมือนเมื่อกี้เหมือนเลยเหมือนดาราเลยใช่ครับตาตีเอาตาตีเหมือนเดิม
ประมาณนี้เลยใช่ไหม คือของคนนี้เขาดูโตกว่าโตหน่อยข้างในโตแต่ว่าชั้นตาเล็กเห็นไหมครับว่าตัวตาดำมันดูโตกว่านิดนึง
โดนกว่าตอนนิดนึงเนาะ
แต่ว่าของคุณเนี่ยอย่างนี้ประมาณนี้ สมมุติเนี่ยเราทำชั้นตาเนี่ยตาดำได้เท่านี้
ครับ
แต่ต้องการตาดำโตขึ้นกว่านี้อันนี้ต้องทำกล้ามเนื้อตา
อืม
ต่างกันนิดนึงนะครับซึ่งการทำมันจะซับซ้อนกว่า
อ๋อ ผมไม่ได้คิดมาเลย
ให้ดูก่อนคือมันแค่นิดเดียวดังนั้นเลยให้ดูนิดนึง
<laughs> ไม่ได้คิดมา เออผมก็ไม่ได้คิดมาว่ามันอันไหนมันดีกว่าดิ
ถ้าทำชั้นตาเดียวจะประมาณนี้
ครับแต่ถ้าเกิดว่าทำกล้ามเนื้อตามันก็จะตาโตขึ้นใช่ไหม
ทำกล้ามตาจะตาโตขึ้น ใช่ตาโตขึ้นเพิ่น
อ๋อ
รูปที่เอามาให้ดูเนี่ยตาเขาดูโตนิดหนึ่ง
อ่า
คืออันนี้ผมเลยให้คุณ
ตัดสินใจว่าจะเอาตาเล็กหรือตาใหญ่ขึ้น
ดูใช่ ถ้าตาดำโตขึ้นอันนี้ต้องทำกล้ามเนื้อตาด้วยแต่พอเราพูดคุยกันมันจะมีการเลิกตาอยู่แล้วตามันเลยดูโตขึ้น
แล้วที่ผมทำไปมันรวมแก้ไขกล้ามเนื้อตายัง
ไม่รวมค่ะของเราเปิดหัวตาแล้วก็ทำชั้นตา
อ๋อยังไม่รวม โอเคแก้กล้ามเนื้อตาไปเลยด้วยเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหา
มันเลยดูไม่ค่อยตก
ก็เจ็บทีเดียวเนาะเออ
แผลเดียวกันอยู่แล้วครับ
มันดีกว่า
คือ
มันดีกว่าหรือมันยังไง
คือข้อดีก็คือตัวตาดำเนี่ยมันโตขึ้นปกติเทคนิคนี้เราก็ใช้ในการคนไข้ที่ตาตก
แล้วผมถือว่าตาตกไหมตก
กลางๆใช่ตกอยู่
อ๋อก็ทำครับทำนะครับโอเค <laughs> โอเคครับก็มาปรึกษาคุณหมอหมอให้ความแนะนำดีมากๆเลยแล้วก็ไม่หงุดหงิดด้วยถ้าถามเยอะแบบไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะเป็นการทำครั้งแรกของผมนะครับขอบคุณคุณหมอมากๆนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเจอกัน ตอนนี้เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วความรู้สึกตอนนี้คือแบบโคตรตื่นเต้นเลย ผมอาจจะอยากทำตามา10 กว่าปีแล้วแล้วก็จ่ายมาจำไปหลายที่แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะว่ากลัวแต่ครั้งนี้คือทำจริงๆแล้วนะครับตื่นเต้นมากๆก็ ขอให้มันออกมาดีๆแล้วกันนะ
2 hours later.
โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่เจ็บเลยนะแต่ว่าเจ็บนิดนึงตอนฉีดยาชา แล้วก็มึนๆนิดหน่อยนะครับก็เปิดหัวตาทำตาสองชั้นแบบแอบๆแล้วก็แกล้งกันเดินตาสามอย่างทำดีหมอทำดีมากแล้วคุณหมอรู้จักเราด้วยนะคุณหมอมารู้จักใจร้าวก่อนแล้วก็มาเคยดูเราด้วย ถือว่าเราแบบก็ใช้ได้เนี่ยในวงการหมอ
Many months later.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実すするのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつか。
เอาละครับตอนนี้ก็ผ่านเป็น 3 เดือนแล้วนะครับผมจากที่ตาผมนะครับผมที่เราทำเป็นตาสองชั้นนะครับแล้วก็เปิดหัวตานะครับแล้วก็แก้กล้ามเนื้อตาอ่อนล้านะครับตอนนี้ก็ผ่านมา 3 เดือนแล้ว บอกเลยว่าผลลัพธ์เนี่ยชอบมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีความช้ำอยู่เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็เขาว่ากันว่าต้องรอประมาณ 6 เดือนหรือ 1 ปีนะครับถึงจะแบบว่าเนียนกริบเลยนะครับอันนี้อัปเดตให้ดูนะครับประมาณนี้ นะครับถ้างั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะฮะในอนาคตนะครับอีก 6 เดือนข้างหน้าแหละไม่รู้แหละสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับเจอกันบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย